ด้านล่างเป็นบ่อน้องปลานะ สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเอง aquaponics กับแม่วันนี้เดี๋ยวแม่ก็คือจะมาเก็บพริกสุกในหน้าหนาวออกแล้วก็เดี๋ยวแม่กับพี่ไมเคิลเราจะช่วยกันเอาเพิงหรือว่าครัวนอกบ้านของแม่ออกวันนี้เนาะแล้วก็ ช่วงนี้แม่อยู่ในช่วงย้ายบ้านก็คือจะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูด้วยรวมถึงเพื่อนๆท่านไหนที่สอบถามกันเข้ามาด้วยความเป็นห่วงว่า ทำไมแม่ต้องย้ายบ้านเดี๋ยวจะทำคลิปแยกต่างหากให้รอให้บ้านของแม่เรียบร้อยก่อนเนาะตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงย้ายบ้านนั่นเองเอาเป็นว่าเพื่อนๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจไว้ถ้าพร้อมแล้วเราจะมาเก็บพริกต่อแล้วก็ไปช่วยพี่ไมเคิลกันค่ะ แม่อยู่ในช่วงย้ายบ้านก็เลยยังไม่ได้เพาะใหม่เนาะเพื่อนเพราะว่าเดี๋ยวรอให้ที่ทางเขาเริ่มลงตัวอะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นพริกที่เอามาจากข้างนอกเนาะแล้วก็ยกเข้ามาข้างในกรีนเฮาส์ เขาก็เลยรอดให้ถ้าเราปล่อยไว้ข้างนอกอ่ะเขาตายไปเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บมะเขือเทศฝั่งนี้อีกนิดหนึ่งค่ะ แล้วก็จะได้เคลียร์ที่เคลียร์ทางรอพี่ไมเคิลเนาะ ได้พริกประมาณนี้อากาศไม่ค่อยระบาย นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนสีให้เราเนาะ ตอนนี้เป็นสีระเรื่อละ ด้านล่างเป็นบ่อน้องปลานะ ฝั่งนี้เดี๋ยวแม่มาเก็บพริก อุ้ย ฝั่งนี้เนาะก็จะมีพริกอยู่อีกต้นหนึ่ง คือโล่งโล่งหมดแล้วเนาะ โล่งหมดแล้วเห็นไหม <laughs> โล่งเตียง นี่จะเป็นพริกกระถางที่พี่ไมเคิลซื้อเนาะ ข้างนอกเขาไม่รอดนะอันนี้คือเราย้ายเขามาไว้ข้างใน เอาใบออกค่ะ วันนี้เก็บพริกเก็บมะเขือได้ประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวแม่จะไปช่วยพี่ไมเคิล รื้อครัวนอกบ้านกันไปกันเลยค่ะ
Literally got to get the last of the stuff out really quickly, so I've just messaged Burgess because I've got to get up on the roof and start taking the edge off the roof so we can drop that panel and get it onto there. So you're gonna have to go, go, go.
Should I put here?
You know For whenever.
Yeah. You want to just chuck it on that way or that way, it doesn't matter as long as it's not in the way of us walking around it.
Because I ain't doing nothing now, so I need to.
แม้จะเก็บบรรยากาศในการย้ายกรีนเฮาส์รวมถึงย้ายครัวนอกบ้านย้ายเพิงต่างๆให้ทุกคนได้ดูเป็นแต่ละ EP ของการย้ายบ้านเนาะเพราะว่ามันไม่บ่อยนะที่เราจะย้ายบ้านกันแล้วก็มันไม่ใช่แค่ย้ายบ้านหรือแค่เสื้อผ้าธรรมดาเนาะเพราะว่ามันจะมี ระบบกรีนเฮาส์แล้วก็ระบบ aquaponics ที่มีน้ำด้วยมีน้องปลาด้วยแล้วก็มีผักด้วยที่เราต้องเอาไปถ้าเราไม่เอาไปเลย เราก็คือเหมือนต้องลงทุนใหม่เหมือนเริ่มใหม่ประมาณนั้นแม่ในวันนี้ได้แค่ช่วยหยิบหยิบจับจับอะไรที่แบบง่ายๆแค่นั้นเนาะแล้วก็เริ่มงานกันตั้งแต่เช้าเนาะแล้วก็ช่วงสายๆเพื่อนพี่ไมเคิลมาช่วยแป๊บหนึ่งแล้วก็เขาก็กลับไปนะ เขากลับมาช่วยอีกทีตอนที่บ่ายแก่ๆแล้วเนาะเพราะว่ามันก็จะมืดไวด้วย อันนี้ก็จะเป็นฝาของเพิงเนาะ พี่ไมเคิลตัดสินใจ plan ไปแบบนี้เพราะว่าเอาเวลาประกบเข้าด้วยกันคืนมันก็จะได้ง่ายเนาะถ้าแยกชิ้นไปอันนั้นยิ่ง ใช้เวลานานแล้วก็เนาะน้องปลาก็คือต้องรีบย้ายไปนั่นเอง <laughs> What? Move house, Buckle move house. Oh. Parker will help me.
Just remember all the top bits are loose.
Yeah. Parker will help me. ส่วนนี้ก็คือจะเป็นครัวนอกบ้านของคุณแม่เนาะ อันนี้ก็คือรื้อออก ถ่ายบรรยากาศไว้เนาะ ความทรงจำให้เพื่อนๆย้อนไปดูคลิปเก่าแล้วกันเนาะคุณแม่ก็คือมีทำคลิปพาทำขนมพาทำอาหารที่ครัวนอกบ้านหลายคลิปอยู่นะ แล้วก็เป็นครัวที่ไม่ยอมเสร็จสักทีเนาะ ก็ มาเสร็จอีกทีคือย้ายไปเลยแบบนี้เนี่ยค่ะ ช่วยกันขนไปเรื่อยๆ แล้วก็มันมืดไวเนาะ ประมาณ4 โมงนี่คือเริ่มมืดแล้วคือพากันทำเวลามาก มันจะไม่เหมือนฝั่งเมืองไทยที่แบบเพื่อนๆญาติๆอะไรอย่างนี้มาช่วยกันเยอะๆเนาะพี่ไมเคิลก็คือมีเพื่อนเขามาช่วยแค่นั้นเนาะแต่ก็ยังดีนะคือมีเพื่อนเขามาช่วยไม่งั้นคือมันไม่ไหวเนาะแม่ผู้หญิงมันยกหนักมันก็ไม่ไหวเหมือนกันเนาะ ช่วยกันไปเรื่อยๆแล้วก็เขาก็คือช่วยจนกระทั่งมืดเลยนะวันนี้ อันนี้ถอดฝาไปแบบนี้เพราะว่าเวลาไปประกบเข้ามันจะได้ง่ายเนาะ แล้วก็เสียหายน้อยสุดอันนี้เห็นไหมพี่ไมเคิลเอาไปทั้งแผ่นแบบนี้ แล้วก็ยกขึ้นใส่ตัวรถลากเนาะรถลากพ่วง ค่าใช้จ่ายในการย้ายก็จะไปตกอยู่ที่ค่าขนย้ายรถนั่นเองรวมถึง ค่าเสียหายเนาะเวลา แยกร่าง <laughs> แยกร่างครัวนอกบ้านแยกร่างเพิงแยกร่าง กรีนเฮาส์หรือว่าระบบ aquaponics เนาะมันจะไม่เหมือนเดิมอย่างพวกน็อตอะไรอย่างนี้ต้องซื้อใหม่หมดหรือ ของบางอย่างมันก็คือเสียหายมันไม่เหมือนเดิมรวมถึงเวลาที่ใช้ในการประกอบร่างเข้าด้วยกันใหม่มัน ก็คือค่าเสียเวลาค่าเสียหายนั่นเองเนาะแต่เนาะเรามองเห็นภาพอะไรที่แบบมันรออยู่ข้างหน้าเนาะเพราะว่าบ้านหลวง มันทำอะไรไม่ค่อยได้เนาะเดี๋ยว เหตุผลทำไมถึงย้ายบ้านเดี๋ยวแม่จะมาเล่าให้ฟังอย่างละเอียดเลยอันนี้มืดแล้วต้องหาไฟมาเปิดให้เขาด้วย สังเกตว่าควันออกจากปากแต่ละคนนะคือหนาวมากนะ หนาวจน น้ำแข็งมาโดยที่หิมะไม่มาเนาะเพราะว่าเลยจุดที่หิมะจะมานั่นเอง เนี่ยค่ะ4 โมงมืดแล้วแล้วก็แป๊บเดียวก็คือมืดสนิทเลยเพื่อนเขาก็คือช่วยเต็มที่นะ แรงงานผู้ชายยกกับแรงผู้หญิงยกอ่ะมันไม่เหมือนกันเนาะถึงแม่เองได้แค่แบบ ช่วยจับนิดหน่อยแค่นั้น ออกแรงออกแรง อันนี้คือแค่การเริ่มต้นแต่แม่อาจจะไม่ได้เก็บบรรยากาศตอนที่ลงของให้ทุกคนได้ดูเนาะเพราะว่า มันค่อนข้างจะทุลักทุเลนิดหนึ่งฝั่งโน้นก็คือจะเป็น <laughs> ทะเลสาบไปแล้วบ้านเป็นทะเลสาบคือน้ำเจิงนองเนาะแล้วก็ณตอนนี้ก็คือพี่ไมเคิลก็เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะแล้วก็วันนี้เราก็จะให้พี่ไมเคิลไปส่งเพื่อนเขา สภาพ <laughs> จะเป็นลมแล้วตอนนี้ รถเช่ารถลากอันนี้ก็คือตกเที่ยวละ 150 ปอนด์หรือว่า 6,000 บาท ถือว่าถูกมากเพราะว่าเพื่อนของพี่ไมเคิลเนาะเขาแนะนำมาให้นั่นเองแล้วก็ เขามาช่วยยกด้วยคือถ้าแม่กับพี่ไมเคิล ไม่มีทางสำเร็จแน่ในการย้ายครั้งนี้ต้องบอกว่าพี่ไมเคิลไปช่วยงานเขาก่อนหน้านู้นเยอะอันเนี้ยมันก็เลยตอบแทนกลับมาเนาะอะไรที่เราช่วยไปแบบไม่หวังผลตอบแทนวันหนึ่ง <laughs> เขาก็มาช่วยเราแบบนี้เนาะมีอะไรช่วยกันเนาะตอนนี้5 โมงอะมืดแล้วมืดสนิทเลยแล้วก็4 โมงนี่คือเริ่มมืดแล้วแล้วก็เดี๋ยวแม่จะเก็บตกอีกนิดหนึ่งเนาะก่อนที่จะไปเก็บตกน้องเป็ดน้องไก่เอาเข้าเล้าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปทำกับข้าวให้พี่ไมเคิลไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่ กินตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางวันถึงณตอนนี้ไม่ได้กินอะไรเลยไปเดี๋ยวแม่จะเก็บตกแล้วก็เอาน้องเป็ดน้องไก่ <laughs> เข้าเล้าค่ะ